สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาพูดถึงแนวโน้มนะครับ ราคามันนะครับ เดือนธันวานะครับผม เดือนธันวานะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับผม ช่วงนี้นะครับมันเริ่มทยอยออกนะครับผม มันเฮานี่เริ่มทยอยออกนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ โซนใดที่มีมันนะครับ ที่ยังหลายอยู่นะครับ ที่ยังหลายอยู่ในช่วงนี้นะครับผม เริ่มทยอยออกนะครับ มันเฮ็ดให้ราคามันเนี่ย เริ่มลดลงนะครับ ถอยลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเกี่ยวกับราคามันโรงงานนะครับ โรงงานนะครับ ที่ผมเว้าสู่พี่น้องฟังซุมื้อนี่ก็คือเพิ่นถอยลงนะครับ เริ่มถอยลงเกือบ 100% เลยนะครับผม บางหม่องก็ยังพยุงไว้อยู่นะครับ มีหม่องโซนใดแน่นะครับ ที่เพิ่นลดลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสู่พี่น้องฟังนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งแถวชลบุรีก่อนนะครับผม แป้ง 25% นะครับ ว่าในช่วงนี้เพิ่นซื้อหลายปานใดนะครับผม ชลบุรีนะครับ แป้ง 25% นี่ วัดแป้งแล้วนะครับ เพิ่นถอยลงมาเนาะ ซื้อตั้งแต่ 2 บาท 5 ตังค์ถึง 2 บาท 30 เนี่ยคือลดลงนะครับพี่น้อง วันก่อนนี่เป็น 2 บาท 15 ถึง 2 บาท 30 นะ ลดลงอยู่นะครับผม แล้วก็ระยองนะครับ ระยองนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ ซื้อ 2 บาท 25 ถึง 2 บาท 35 อันนี้ยังคงที่อยู่นะครับผม ยังราคานี่ยังพยุงไปอยู่นะครับ แถวระยองเนาะ มาฉะเชิงเทรานะครับผม ฉะเชิงเทรานี่ 25% นะครับ ซื้อ 2 บาท 35 ถึง 2 บาท 50 นะครับ ยังพยุงไว้อยู่นะครับผม เป็นราคาเก่าอยู่นะครับ แถวสระแก้ว สระแก้วนี่ก็ 25% นะครับ แป้ง 25% ซื้อ 2 บาท 15 ถึง 2 บาท 25 ตังค์นะครับ ก็คงที่นะครับ แถวสระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ระยองนะครับ ยังซื้อในราคาเก่าอยู่นะครับผม ยังบ่ลดนะครับ ลดแต่ชลบุรีนะครับผม มาจันทบุรีนี่หยุดยาวเลยพี่น้องนะครับ ในช่วงนี้จันทบุรีนี่ โรงงานจันทบุรีนี่หยุดนะฮะ รู้สึกว่าหยุดยาวเลยนะครับผม ลงมาโคราชครับ ลงมาโคราชนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ 2 บาท 10 ถึง 2 บาท 75 วันก่อนนี่นะครับ ซื้อ 2 บาท 80 นะครับ ตัวนี้มื้อนี้นะครับ 2 บาท 75 นะครับ ลดลงนะครับ ลงมาแถวกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง กาฬสินธุ์นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ 25% นะครับ อยู่ 2 บาท 35 ถึง 2 บาท 50 นะครับ 2 บาท 35 ถึง 2 บาท 50 นะครับ ลดลงมาจากเก่านี่อยู่ 20 ตังค์นะครับผม วันก่อนนี่อยู่ 2 บาท 35 ถึง 2 บาท 70 นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 2 บาท 50 นะครับผม แล้วก็มาร้อยเอ็ดนะครับมาร้อยเอ็ด เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับซื้ออยู่2บาท50นะครับแต่ว่านะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นซื้ออยู่2บาท40นะครับลดลง10ตังค์นะครับผมลดลง10ตังค์ มาแถวสารคามเนาะเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% วันก่อนเพิ่นซื้ออยู่2บาท60นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมเพิ่นซื้ออยู่2บาท35ลดหวบเลยนะครับ เหลือ2บาท35จาก2บาท60นะครับถือว่าลดลงหลายนะครับผมมาขอนแก่นครับขอนแก่น เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ2บาท60วันก่อนเนี่ย2บาท60แต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นลดลงเหลือ2บาท45นะครับผม2บาท45ลดหวบเลยนะครับผม มาอุดรนะครับอุดรวันก่อนนี่ซื้ออยู่2บาท50นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับถอยลงมาเหลือ2บาท40นะเห็นบ่พี่น้อง ราคามันเริ่มลดถอยลงนะครับเริ่มลดถอยลงมานะฮะตามร้านทั่วไปนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับที่อยู่ใกล้ๆโรงงานที่ผมเว้ามานี่ราคานี่ลงแน่นอนนะครับผม เป็นช่วงที่ราคามันนะครับกำลังลงนะครับเป็นขาลง นะครับผม แต่ว่านะครับการรับซื้อตามร้านทั่วไปนะครับ ตามร้านทั่วไปแถวแถว โรงงานที่ผมเว้าเนี่ยน่าจะลงมาแบบหวบเลยนะครับจะลงมาแบบหวบเลย เนี่ยคือเป็นราคามันที่ บ่มีการประกันราคานะครับเป็นราคามันที่แบบ ราคาโรงงานที่ตั้งไว้นะครับเพิ่นก็เริ่มลดถอยลงนะครับลดถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาเอามันนะครับ ในช่วงที่มันออกหลายนะครับเพิ่นก็ลดลงมาซื้อในราคาที่ถูกนะครับนำเข้าโรงงานนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับในช่วงที่มันเริ่มเบิดนะครับ แล้วหัวมันสดเริ่มขาดแคลน เพิ่นก็จะปรับขึ้นนี่คือเป็นกลไกอยู่ตลอดนะครับที่ซื้อมานะครับที่ซื้ออยู่ตลอดนะครับ ในระบบของโรงงาน นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ว่าราคามันเนี่ยในช่วงที่ ราคามันเริ่มออกหลายนะครับเริ่มออกหลายนี่ราคามันจะลงนะฮะในโซนที่มันหลายนะครับราคามันที่หลายนี่ราคามันที่ลดลงเนี่ยนะครับในโซนที่มันเขายังหลายอยู่นี่นะครับมันจะลดลง มื้อนี้นี่คือบอกง่ายๆว่าตารางนะครับโรงงานที่รับซื้อมันสำปะหลังของเฮาเนี่ยนะครับได้มาจากสมาคม ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยเฮาเนี่ยแหละนะครับเพิ่นให้ข้อมูลมานะครับแล้วก็ ช่วงนี้ คือมื้อนี้นะครับ ลดลงหลายนะครับลดลงเบิดเลยถอยลงนะครับเหลืออีกเหลือแค่ 2-3 โรงงานคิดว่า ก็บ่น่าจะเกินมือ2มือครับถ้าโรงงานพยุงไว้ในราคานี้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมัน ในเขตนั่นอาจจะเบิดนะครับนี่คือเหตุผลที่เพิ่นพยุงไว้ นะครับให้พี่น้องถอนออกไปขายให้เพิ่นนะครับแต่ว่าตามร้านทั่วไปนะครับบางหม่องก็ซื้อ2บาทกว่านะครับ คำว่า2บาทกว่านี่เป็นราคา ที่โรงงานนะครับเพิ่นมาเปิดรับซื้อเอง นะครับตามร้านทั่วไปเพิ่นมาเปิดรับซื้อเองเพิ่นซื้อในราคาที่เกิน2บาทหรือว่า2บาทอย่างไว้ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเอาเข้าโรงงานเลย นะครับผม ถ้าเพิ่นมารับซื้อเองลักษณะนี้นะครับผมเพราะว่า เพิ่นจะลดการ ว่าง่ายๆว่ามันที่ ร้านทั่วไปที่ซื้อไปแล้วแล้วไปขายโรงงานนะครับผมก็ซ้ำโรงงานมาแข่งขันกับร้านทั่วไปนะครับที่เพิ่นมาเปิดนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดให้ร้านทั่วไปที่เพิ่นรับซื้อแย่คือกันนะครับแย่คือกันเพราะว่าถ้าโรงงานมาเปิดร้านรับซื้อทั่วไปนี่ก็เฮ็ดให้ร้านมันเนี่ยอยู่ยากคือกันนะครับผมเนี่ยคือกลไกของการตลาดของการรับซื้อมันเนี่ย มันเป็นบ่เป็นระบบนะครับบ่เป็นระบบ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าการที่จะพัฒนานะครับหรือว่าการจะเฮ็ดให้ราคามันเฮาเนี่ยสูงนะครับ ต้องมีการควบคุมราคาการประกันราคาเนี่ยคือเป็นหลักประกันเฮ็ดให้พี่น้องนะครับกลุ่มสวนมันที่ปลูกมันแล้วนะครับมีความมั่นใจว่า ปีนี้เฮาปลูกมันออกมาอย่างน้อยๆนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเพิ่นประกันไว้3 บาท อย่างน้อยๆเฮาต้องฮู้อยู่แล้วนะครับบ่แม่นว่าสัญญาปากต่อปากเด้เพราะว่าการเฮ็ดประกันเนี่ยมันต้อง มีอหยังหลายๆอย่างแล้วก็เฮ็ดให้ชาวบ้านนะครับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยมีความมั่นใจว่าผลผลิตของเฮาเนี่ยออกมาเนี่ย ได้ในราคานี่ขั้นต่ำนะครับหรือว่า ตลาดต้องการสูงเพิ่นก็จะปรับขึ้น นะครับ แต่ว่าถ้าถอยลงมายืนอยู่3 บาทเนี่ยคือมันจะเฮ็ดให้พี่น้องกลุ่มสวนมันเฮานี่มีความมั่นใจในการปลูกมัน เฮ็ดแล้วนี่บ่ขาดทุนแน่นอนเฮาฮู้จักเลยเฮาจะต้องบริหารเกี่ยวกับ ต้นทุนของเฮาอยู่แล้ว แล้วก็เฮ็ดจังไดให้ผลผลิตเฮานี่เพิ่มมากขึ้น นะครับ เนี่ยคือมันบ่เป็นระบบนะครับทางรัฐบาลก็ปล่อยปละละเลยในช่วงนี้ครับพี่น้องนะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับมีความคิดเห็นจังใดนะครับหรือว่าโซนทางพี่น้องนะครับมันลดลงซ้ำใดหรือว่าเพิ่นซื้อในราคาเท่าใดก็ฝากคอมเมนต์ฝากให้ข้อมูลนะครับ เขามา ลงคอมเมนต์ให้พี่น้องเฮาในกลุ่มเฮาหูจักน้ำแน่ผมก็จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังผมได้อ่าน ความคิดเห็นแล้วผมก็จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังว่าโซนใดแน่นะครับที่เพิ่นลดลงคักนะครับเฮ็ดจังใดนะครับเฮาก็จะเว้าให้ทางรัฐบาลเขามาซอยเหลือสิเว้าอยู่จนกว่าเพิ่นจะเข้ามาซอยเหลือเฮานะครับผม จะเว้าข่าวสารเกี่ยวกับพี่น้องเดือดร้อนแบบใดนะครับอยากให้ทางรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดจังใดนะครับแต่ว่าก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่อาจจะเว้านะครับ สื่อข่าวให้ ทางรัฐบาลเพิ่นให้เห็นให้ฮู้ให้เพิ่นรีบเข้ามาแก้ไขเพราะว่าในช่วงนี้คือบ่ไหวแล้วนะครับราคามันตกต่ำขนาดโรงงานก็ลดถอยลงครับพี่น้องเพราะว่าผมต้องเว้าสู่พี่น้องฟังมือต่อมือไปเลยนะครับเกี่ยวกับแนวโน้มเกี่ยวกับราคามันนะครับข้อมูลมาจากโรงงานนะครับข้อมูลมาจากสมาคมข้อมูลมาจากพี่จากน้องเฮานี่ล่ะนะครับผมก็จะมาเว้าสู่กลุ่ม สวนมันเฮาฟังนะครับผมได้รับข้อมูลมาแบบโดยตรงนะครับเพิ่นก็ แสดงความคิดเห็นมาบอกนะครับโซนนี้ราคาเท่าใดโซนนี้ราคาเท่าใดนะครับเพิ่นลงมาแล้วผมก็จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังข่าวๆนะครับให้พี่น้องรู้จักว่าราคาทั่วประเทศเฮาเนี่ยราคาเท่าใดเพราะว่า พี่น้องสิบ่มีเวลาสิไปหาเบิ่งดอกนะครับ ไปเลาะเบิ่งกันนะอยู่แถวยโสเพิ่นอยู่ ราคาเท่าใดอยู่แถว กาฬสินธุ์นะครับราคาเท่าใดบ่มีผู้ใดมีเวลาสิไปเลาะหาอยู่แถวสารคามขอนแก่น ราคาเท่าใดเนาะแต่ถ้าเขามาเบิ่งในคลิป หรือว่าถ้าเขามาเบิ่งในช่องของเฮาจะฮู้นะครับว่าพี่น้องนะครับที่กลุ่มสวนมันเพิ่นเขามาเบิ่งเพิ่นก็ มาคอมเมนต์มาบอกว่านะ อยู่นะครับโซนใดราคาเท่าใดตกต่ำส่ำใดนะครับหรือว่าอยากให้ทางรัฐบาลเพิ่นแก้ไขจังใดนะครับก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับราคามันในช่วงนี้นะครับราคามันมีแนวโน้มลดลงหลายนะครับลดลงหลายนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ